เบลล่าประกาศมูฟออน เงิน ผู้ชาย นอน เลือกอะไร เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 65 ที่ผ่านมา ที่ห้างสยามพารากอน นางเอกเบลล่าราณี เปิดใจในงานแถลงข่าว รอบกาล่า บุพเพสันนิวาส2 โดยนักข่าวถามว่า สภาพจิตใจตอนนี้ 100% หรือไม่ เบลล่าตอบว่า เบลล่าโอเค และมีความสุข ไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องทั้งหมดไม่อยากให้โฟกัสที่เบล และไม่อยากให้เป็นที่จุดสนใจ เบลก็โอเคกับปัจจุบัน และก็ต้องมูฟออนมีกระแสข่าวว่าไม่อยากไปงานอีเวนต์เพราะไม่อยากตอบดราม่า เบลล่าก็ตอบว่าล่าสุดก็เพิ่งไปมา และยังรับงานปกติไม่มียกเลิกงาน แล้วมูฟออนของเบลล่าหมายถึงอะไร เบลล่าก็ตอบว่ามูฟออนสำหรับตัวเองคือทำปัจจุบันให้มีความสุข ตอนนี้ถ้ามีคนมาคุยแล้วมีความสุขก็โอเค มองเรื่องของความรักเป็นเรื่องสวยงาม ถ้ามีความรักและเป็นกำลังใจที่ดีก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าเรามีความรักที่ดีก็ดีนะไม่ต้องไปไขว่คว้า ต้องอย่าไปหา ต้องอย่ารู้สึกว่าอยากมี เพราะถ้าอยากจะยิ่งผลักออกไป นักข่าวถามต่อว่า ตอนนี้หัวบันไดไม่แห้ง เบลล่าตอบว่า ขอยืมคำน้องอิงมาว่า การนอนก็เป็นสิ่งสำคัญ ตอนนี้ยังใช้ชีวิตปกติ ถ้าคนไหนใช่จะบอกเองไม่ปิดแน่นอน แล้วถ้าให้เลือกระหว่างผู้ชาย เงิน และนอน จะเลือกอะไร เบลล่าก็ตอบว่า เลือกนอนค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ